โอ้โห เอา ถ้าดอกแบบนี้มันก็เก็บมันแล้วแบบนี้ดอก โอ้โห อุ้ย ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายโมง 18 นาทีนะคะ มาดูกันว่าเราจะไปถึงที่ป่ากี่โมงนะคะ อาหารของเรานะคะ ไส้กรอกกับข้าว แล้วก็อะไรเนี่ย โรยด้วยผงเกาหลี แล้วมีปลา ของพี่ไม้มีฮอทดอกนะคะวันนี้ ตอนนี้มาถึงป่าแล้วนะคะ บ่าย 3 โมง 47 นาที ดูนะคะว่าเรามาข้างบนนี้จะไม่มีสัญญาณนะคะ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะทุกคน มาลุ้นกันนะคะว่าฝนจะได้เห็ดไหมวันนี้ มา มาทุกคน จำสองดอกนี้ได้ไหม คราวที่แล้วเนี่ยฝนเก็บไว้เนี่ย รอยฝนเอายังอยู่ สองดอกนี้เราเก็บไว้ เราไม่ได้เอา โอ้ย บ่อยากพากย์พี่น้องเอ้ย ไปตั้งไกล ไปตั้งกวางตั้งไกล กะว่าอีกแห่งหนึ่งแบบต้องออกเยอะแน่ๆ เพิ่นว่า มั่นใจ 100% ไปตั้งกวางตั้งไกล <laughs> สุดท้ายย้อนกลับมาตายรังค่ะ อ๋อ นี่ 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 โอ้ย เสียเวลาขนาดเลยพี่น้อง ตอนนี้ 4 โมงกว่าแล้วนะ โอเค กลับมาตายรังที่เดิมที่เก็บรอบนั้นนะคะ โอ้ นี่ไง มันมามุดดินอยู่อย่างเงี้ย อันนี้บ่ได้ดอกอันนี้ โอ้ย เจออีก เล็กนิดเดียว ตะมุตะมิ เก็บ เก็บค่ะ รู้สึกว่าป่าจะแห้งนะเนี่ย สงสัยฝนไม่ตกนะ ยิ่งตรงที่แบบที่ฝนเคยเล่าให้ฟังว่าเขาออกเยอะๆนะทุกคน ผมไปอ่ะ โอ้ แห้งสนิทเลยป่า นี่ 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 อยู่นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม อู้ โอเค นี่ นี่ สวยงาม สวยงาม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตัดนะ วันนี้มีเวลา วันนี้วันเสาร์ เราไม่รีบ เดี๋ยวจะตัดขาให้ดูนิดนึง เพราะเดี๋ยวกลับไปผมก็ต้องตัดอีกรอบนึง โอ้ย ทุกคนย่างเลย ย่างเลย โอ้ย ดู ทุกคน สวยมาก นี่ นี่ โอ้โห นี่ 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 มุดอยู่ นี่ นี่ อุ้ย นี่ นี่ไง นี่ไง ว้าย สวย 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 ดู โอ้โห โอ้โห อุ้ย คืองามแท้อีหละ งามอีหลีอีหลอเด้นี่ นี่ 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 โอ้โห ชอบมากเลยแบบนี้ ชอบมากเลยแบบนี้ สวยมาก เนี่ย อยู่ใต้มอสอย่างเงี้ย โอ้โห ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ ทุกคนดู ดู ดู นี่ มีแต่ดอกน้อยๆ งามๆ พี่น้อง นี่ ใหญ่กว่าเดิมนะ ต้องให้ได้เต็มเนาะ เอาไหม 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 เอาไปก่อน <laughs> เก็บไปก่อนพี่น้อง อย่างที่บอก ฝนจะเอาไปโยนด้วย ไปโยนในสวนผักของเรา ใช่ไหมนะ ใช่ไหมเนี่ย ดูสิ โอ้ แม่นทุกคน เห็นบ่นี่ อ้าย ฝนก็โชคดีเด้นี่ มาเก็บตอนแบบ อื้อหือ ตอนที่เขาแบบเล็กๆ เนาะ ป๊าด ดอก เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง แบบรุ่นนี้ รุ่นนี้อร่อยมาก มีอีกไหม ทุกคน ฝนเห็นแวบๆ ข้างบน ไปๆ ตามขึ้นไปนำกัน มันจะเยอะอยู่นะ อ้าย อีหลีพี่น้อง อุ้ย สวยด้วย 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 เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้โห โอ้โห ดอกอ้วน โอ้โห นี่ โอ้ โอ้ สวย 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 สวยอยู่ นี่ อีกหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอก นี่ นี่ นู่น ไปเก็บมา เก็บมา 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 ว้าว ทุกคน นี่ มาถ่ายรูปสิ จะได้หน้าปกสวยๆ นี่ทุกคน ลองของใหม่ กล้องมีขาตั้ง นี่ แต่กลัวอย่างเดียว กลัวนางจะไม่โฟกัส ตัดหน่อยเดียวเด้อ เห็ดผึ้งขาลายนะ เอาขึ้นแบบ ย้อนไหมเนี่ย ย้อนแสงไหมเนี่ย อ่ะ ตัดหน่อยนึงเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ากล้องเขาแบบว่าสิแบบอยากซูมเข้าซูมออกกล้องอันนี้ iPhone เนี่ย ตัดแค่นี้ก่อน เล็มหน่อย เล็มหน่อย ได้แล้วเด้อแกงน้อย คราวที่แล้วเก็บไปนะคะ ฝนได้ประมาณ ถ้ากินคนเดียวก็ทำสามหม้อค่ะ ได้สามถุง ถุงแบบถุงซิปล็อกเล็กอะ แบบพอแกงอะค่ะ ถ้าแบบว่าถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ก็หม้อหนึ่ง หม้อใหญ่ๆ แต่สำหรับฝนก็ได้เก็บสามถุงค่ะ โอเคนะ ไม่เป็นไรเนาะ เห็ดผึ้งหวานยังไม่ออกไม่เป็นไร เพราะฝนจะได้มีเวลาเก็บเห็ดผึ้งขาลายไว้กินด้วย เพราะถ้าเขาออกพร้อมกันนะ ฝนก็จะต้องเลือกเก็บผึ้งหวานก่อนนะ อย่างที่บอกว่าผึ้งหวานไม่ต้องมานั่งเสียเวลา เก็บไปแล้วเข้าตู้เย็นแล้วก็ไปนอนให้สบายใจ เช้ามาค่อยทำได้ โอ้ย อันนี้ทุกคน ไม่มีหนอนกินเลยทุกคน ป้า โชคดี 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 เนี่ย อ่อนมาก เนี่ย บางคนเขาก็ชอบให้ดูนะ ชอบทำให้ดูนะ ตัดขา โอเค ไปต่อค่ะ ทุกคนเจออีก เอ้า คราวที่แล้วผมขึ้นมาไม่ถึงข้างบนนี้เนาะ โอ้ นี่ไง เขาแบบบานแล้วนี่ เนี่ย บานแล้ว แต่ก็ยังมีอันนี้ให้เราเก็บอยู่ นี่ สวยๆ ออกบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้อง <laughs> บ่มีฝน บ่มีฝน ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว โอ้ย นี่ทุกคนอีกดอก เบ้อเร่อเลย ขึ้นมาข้างบนเนี่ย โอ้ย นี่ไง นี่ไง กำลังออก ตะมุตะมิ โอ้โห นี่อยู่ลึกจัง มา ขึ้นมา นี่ ดอกน้อยๆ เป็นตาแพง โอ้ย นี่ไงทุกคน โอ้ย เขากำลังออก โอ้โห นี่ แล้วก็ โอ้ย เกือบเหยียบ เนี่ย ยังน้อยๆอยู่ อันนี้เล็กมาก โอ้ ต้องดูดีๆ ต้องดูดีๆ ทุกคน นู่น อุ้ย สวย ดอกใหญ่อีกแล้ว I mean ดอกอ้วน อู้ นี่ไง นี่ไง สองดอก สองดอก อู้ อ้วนเลย อ้วนเลย อู้ อันนั้นดอกใหญ่ แต่ต้องไปดูก่อนว่าถ้าเขาแข็งแรงแล้วก็เอา อู้ย อู้ย นี่ หนึ่งดอก เดี๋ยวดูนะว่าบริเวณนี้ได้กี่ดอก นี่ เห็นอีก เห็นอีก โอ้ แดดดีมื้อนี้ สองดอก วันนี้อากาศ 17-18 องศาเซลเซียสนะคะ โอ๊ย บ่ได้ บ่ได้ ต้องมีตัวช่วย นี่ นี่ โอเค นี่ สองดอกนี้ก็ใช้ได้อยู่ นี่ เป็นไง สวยอยู่นะทุกคน สวยอยู่นะ อันนี้ได้ไหม โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ มีอีกไหม โอ้ นี่ไง นี่ไงทุกคน นี่ไง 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 อุ้ย น่ารัก อุ้ย นี่ เย้ อุ้ย มีแต่ดอกน่ารักน่ารักเลย มีแต่ดอกน่ารักน่ารัก โอ้ ต้องดูดีๆนะเนี่ย นี่ นี่ อันนี้เขาก็ดอกใหญ่นะ แล้วก็ดูแข็งแรงมากเลยอะ เอ๊ะ ดึงขึ้นมาก่อน โอ้โห จริงๆ ถ้าจะเอาก็ได้นะทุกคน แต่ว่าไม่เอาดีกว่าเนาะ แล้วเป็นเชื้อ โอ้ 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 ปาด ทุกคน ปาด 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 เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่ เป็นตาแพง เป็นตาแพง โอ้ย นู่น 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 ช้าๆ อุ้ย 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 ฉันไม่น่าไปเสียเวลาอีกป่าหนึ่งเลย โอ้ย โอ้ย ดีใจ ดีใจ นี่ นี่ เป็นไง โอ้โห สวยมาก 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 มา นี่ โอ้โห เอาให้เบิ่งนำนี่ แยงเบิ่งแยงเห็ดไปนำ เฮ้ย ลม นี่ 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 โอเค มื้อนี้มีเวลาสิบ่พยายามหมุนกล้องให้มัน จะพยายามหมุนกล้องให้ช้าลงนะคะ นี่ หาหม่องตัดขาก่อนบ่ เห็ด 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 เดี๋ยวตัดขาก่อนเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ตัดหน่อยนึง เห็ดผึ้งขาลายบ่ตัดหลายดอก เดี๋ยวเขาดำ เดี๋ยวเมือขูดอีก แต่ก็ อ่ะ โอเค วันนี้มีเวลาชิล <laughs> พี่ไม้นั่งรออยู่ข้างล่างนะคะ โอ้ย ไปตั้งไกลอีหลีพี่น้อง ตามเวลาเลยค่ะ โคตรเสียดายเลย คุณผิดคาดอย่างแรงเลยวันเนี้ย อุตส่าห์ว่า เฮ้ย ตรงนั้นต้องออกเยอะ เยอะ เต็มป่า โอ้ย นี่ได้หนอน ดอกใหญ่แน่นอนก็กิน นี่ เห็นอยู่ดอกเนาะ อันนี้ขาตั้งกล้องใหม่นะคะ <laughs> บ่อยากย่องหลาย ย่องเมื่อวานนี้ย่องแป๊บเดียวหนีบมือเจ้าของจนว่า แต่ก็ใช้ดีค่ะ ชอบ ชอบมาก ตั้งแต่ใช้มา มีไม้เซลฟี่ไม่รู้กี่อัน อันนี้คือแบบดี ย่านพี่น้องบ่เห็น <laughs> มันกะดอกใหญ่เป็นตาตัดให้เบิ่งอยู่เด้ เพราะอะไร เพราะมันก็เหมือนกับ เกือบจะเหมือนกับเห็ดผึ้งหวานนะเนาะ ดอกใหญ่มาก อ้วนๆ น่ะ อ้วนๆ น่ะ อันนี้ไม่มีหนอน โอเค ถ้าไม่มีหนอนนี่ถือว่าโชคดีมากเลยอะ ว้าย ตะกร้าใหญ่กว่าอันรอบแรก เราต้องเต็ม แล้วก็ต้องล้น ต้องได้เพิ่ม เอาหัวหลุดซ้ำ โอเค ไปต่อค่ะ ทุกคน ฝนเห็นแต่ไกลเลยเด้อ ฝนแนมเห็นพุ้นเด้อ บ่รู้สิเจ้าเห็นนำฝนบ่ เดี๋ยว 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 แถวนี้แหละ เออ <laughs> นี่ นี่ เป็นไง เหมือนเดิม อ้วนๆ อ้วนๆ โอ้โห เอา ถ้าดอกแบบนี้มันก็เก็บมันแล้วแบบนี้ พุ้นเด้อ โอ้โห อุ้ย มีแฝดด้วย <laughs> อุ้ย นี่ มีลูกนี้ ลูกนี้ด้วย ป๊าด ทุกคน โอ้โห อุ้ย ทุกคนเห็นไหม นู่นนู่นเรียงกันเลย เรียงกันเป็นตับเลยข้างบน อันนั้นก็ดอกไอ้ใหญ่ใหญ่พอปานเห็ดเผิ้งไอ้หวานเอาโลด อุ้ย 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 นี่ก็ใช่นี่ ว้าย ทุกคน นี่ น่ารัก เอาเลย รุ่นนี้เนาะ เอาไปลวกดองทุกคน ดองกินเนี่ย เดี๋ยวรอบนี้ผมจะทำดองดีกว่า ดองไอ้ซีอิ๊ว ดอกนี้ <laughs> นี่มันเห็ดไอ้ขาลายหรือว่าเห็ดผึ้งหวานกันแน่เนี่ย ทำไมเธอใหญ่จัง นี่ทุกคน นี่ โอ้ย บ่ได้ทันได้ออกจากไอ้ป่านี่ วนไปวนมาได้นี่ เกือบแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ เนี่ยค่ะ โห สวยๆ อุ้ย นี่ไงดอกเล็ก ดอกเล็ก อุ้ย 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 นี่ ดีใจ ดีใจ โอ้ นี่ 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 นี่อีกดอกหนึ่งเล็กๆ โอ้โห กำลังออกเยอะเลย อุ้ย เล็กๆ ทุกคน เล็กๆ กำลังออก โอ้ย สิบ่เดินเหยียบไอ้ตรงที่เขากำลังออกบ่น้อนี่ นี่ทุกคน อ๋อ อันนี้ไม่เอาดีกว่าไหม ไม่เอา อันนั้นก็ไม่เอา ไม่เป็นไร มีอีกไหมเธอ เดี๋ยวต้องหาแถวนี้แหละ ต้องมีอีก นี่ทุกคน นี่ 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 เขาลี้อยู่นี่ นี่ สวยๆ นี่อีกหนึ่งดอก มีอีกบ่ นี่ทุกคน อุ้ย ฝนน่ะวนไปวนมาอยู่แถวนี้แหละ เอา นี่ เมื่อกี้นี่ตกใจเสียงพี่ใหม่ <laughs> ตะโกนหาเมีย เก็บไปเก็บมาบ่อยากตัดขาอีกแล้วได้แบบนี้ <sighs> ทุกคน เดี๋ยว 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 Handsome? Oh, okay. You miss me? <laughs> You cannot find me? อ๋อ เดินตามหาเมีย โอ้โห ทุกคน อุ้ย เบิ่ง ป๊าด เป็นตาแพง ให้ตายเหอะโรบิน เต็มมือ น่ารัก จุบุจุบุจิบิจิบิ จุบจุบจับจับจุบจับ นี่ทุกคน อีกดอกหนึ่งนี่ เห็นบ่นี่ มันต้องย่างวนไปวนมาเด้ คันบ่ซั้นบ่เห็นเพิ่นได้ เพราะว่าเพิ่นกำลังออกนะ ก็จะแบบยังเล็กๆ เนี้ย กำลังโผล่แทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะ โอ้โห ทุกคน ตอนนี้รู้สึกอิจฉาตัวเองมากเลยอะ คือได้เก็บเห็ดสวยเลยอะ ขาลายคือแบบอย่างงามเลยอะ เดี๋ยวนะ มีอีกไหม อยู่ไสล่ะ เมื่อกี้นี่แนมเห็น เอ้า โอ้ อยู่นี่ข้างล่าง ข้างล่าง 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 อุ้ย นี่ไง นี่ไง เกือบผ่านอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย นี่ เกือบผ่านอีกแล้ว นี่ ป๊าด อันนี้ก็อ้วน พุ้นนะ โอ้โห ทุกคน พุ้น มันมีแต่ดอกอ้วนๆ ในป่านี่ โอ้ มันสิได้วางกล้อง <laughs> ย่างหาจบดีได้นี่ โอ้ โอ้ รู้สึกแบบแค่วนไป วนไปวนมา ย่างขึ้นย่างลงนี่ก็เห็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณเห็นดอกข้างล่างพู้นนะ ตรงปลายมือเพิ่นนะ เดี๋ยวเพิ่นจะย่างลงไปเอาได้ไหมนี่ วันนี้ชิวๆ กับฝนนะคะ ว้าย ดู ป๊าด พี่น้อง โอ้ย อะ เห็ดอีหยังวะ เห็ดเผิ้งขาลายอีหยังคือมาอ้วนแท้ปี ฮะ โอเค If you see a mushroom, make sure you pick them for me. ดู บ้า มีแต่ดอกใส่นี่ ใส่นี่ พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ ป๊าด ปีนี้ฝนหมานคักหมานแน่ โอ้ย พี่น้อง เพิ่นอยากเปรียบเด้ เพิ่นอยากเปรียบเด้ ป่านี่คือแบบเห็ดแบบ อู้ ดู กรี๊ดหน่อยทุกคน กรี๊ดดังๆ ให้หน่อย อุ้ย ย่านพี่น้องตกใจ อยากกรี๊ดดังๆ เดี๋ยวคอยดูมา เดี๋ยวพามา โอ้ย พี่น้องนะ นะ ข้างล่างเนี่ยเป็นจุ่ม มีแต่ดอกแบบ อื้อหือ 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 ทุกคน ใจเย็น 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 โอ้ อันนี้ก็ดอกแน่น แน่น ปึก แน่นปึก ดู ทุกคน คือแบบว่า เป็นการเก็บเห็ดเผิ้งขาลายที่แบบมันมาก ดู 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 เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย โพดโพ งามคักงามเนี่ย มา มาพี่น้อง เก็บ เก็บ เก็บนำกัน เอา คือเป็นตาย้อนแสงแท้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โอ้โห ทุกคน ไอ้อันที่กำลังออกกับกำลังออก เอา ทุกคน ฝนคือแนมบ่เห็นแล้วบัดนี้ ทุกคนเห็นนำฝนนี่บัดนี้ ทำไมตาฉันมองไม่เห็นเลยตอนนี้ เกิดอะไรขึ้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ ป๊าด ทุกคน คือความอ้วน ความอ้วน โอ้โห ทุกคนค่ะ ฝนน่ะอิจฉาตัวเองมากเลยตอนเนี้ย อื้อหือ เนี่ย อื้อหือ อุ้ย สองดอก อื้อหือ มันโดนแล้วก็ต้องเอามา โอ้โห ยังมีเชื้ออีกเยอะ มีเชื้ออีกเพียบ โอ้โห ดูตรงนี้นะทุกคน แบบ นี่ไง โอ้ย นี่ก็เล็กๆ เอามา มา เอาไป อันนี้แหละ พอดีคำ โอ้โห คุณนะ โอ้ย ทุกคนเอ้ย สะออนคัก สะออนเนี่ย สะออนความงามของเขา ป๊าด เห็ดอีหยังคือมาอ้วน อ้วนอีหลีเด้ แบบ เนี่ย <laughs> เอา ดีใจ ดีใจ เบิ่งอันนี้ก็ อื้อหือ อื้อหือ ทุกคน ให้จับเนี่ย ให้จับเนี่ยนี่ โอ้โห ทุกคน โอ้ย ตื่นเต้น ดีใจ ดีใจ โอ้ย โอ้ย มีแต่ดอกอ้วนๆ สุดยอด สุดยอดทุกคน สุดยอด ดู ดู คือมันอ้วนจริงอะไรจริง โอ้โห darling unbelievable ฮะ ทุกคนดูนะ นี่ผมจะเอามาเรียงกันนะ เล่นเขาเห็ดอีกแล้ว บ่แม่นหยังดอก สิเอาออกมาตัดให้เบิ่ง สิว่า โอ้ย จะแม่นอวดเห็ด คนชอบอวดนะคะ คนชอบอวดนะ ก็อยากอวดเนาะ เฮ้ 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 เบิ่ง ดู ดูว่าฝนได้แบบอ้วนๆ ขนาดไหนอะนะ แมงอันนี้ก็หลายหลายทุกคน แมงหวี่เหรอ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ กลัวจะตัดโดนน้อง อ่ะ ตัดหน่อยนึง ตัดหน่อยนึง ตรงนี้เขาแข็งนะ แข็งหน่อย อ่ะ โอเค แค่นี้แหละ ป๊าด ทุกคน คือแบบมันฟินจริงๆ นะ มันฟินจริงๆ นะ เพราะว่ามันอ้วน เนี่ย ดอกใหญ่กว่าเห็ดเผิ้งอันไอ้นี่อีกนะเนี่ย เพิ่นว่า <laughs> เผิ้งหวานอีกนะเนี่ย เบิ่งเนี่ยนี่ โอ้โห โอ้ย ยุงก็กัดหน้ากัดตาขนาดเลย แม่ ถ้ามีอีกข้างหนึ่งนี่ใช่เลยนะเนี่ย <laughs> คืออีหลีได้ละเนาะพี่น้องอ่ะ มันมีตั้งหลายไซส์เลยนะเนี่ย ใครมาทำร่วงหล่นไว้เนี่ย มาเก็บนะ เดี๋ยวคืนนี้ไม่มีใช้นะคะ โอ้ย นี่ โอ้โห นี่ บาย ฟินเหมือนกันนะเนี่ย ฟินเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ตัดหลายได้เด้ออันนี้ บ่คือเห็ดไอ้เผิ้งหวาน เผิ้งหวานบ่อยากตัดเพิ่นหลาย ต้องค่อยๆ ขูด นี่ทุกคน โอ้ย หนอนกินละ เห็นบ่เนี่ย โอ้ หนอนมันก็ฮู้จักของแซ่บเนาะ ฟินเนาะทุกคน โอ้โหย เดี๋ยวฝนจะต้องวางกล้องแล้วไปย่างหาก่อนเด้อ เจอแล้วฝนจั่งไปถ่ายให้เบิ่ง โอ้ นั่งยองๆ ตัดขาเห็ดอยู่ตอนนี้ คือแบบว่า พอ 41 แล้วก็ โอ้โห ทุกอย่างในร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะเนี่ย ย้านตายแต่บ่ฮู้ว่าคนเฒ่าได้เดี๋ยวนี้ ร่างกายก็ดี มีหนอน โอเค ไม่ได้ไปต่อ เอากระดอก โอเคค่ะ